สิ่งใดเป็นอกุศลธรรมไม่ต้องไปสนใจมันเลย พยายามชักกระเยาะตัวเองออกจากลมให้ได้ คือโลกอันนี้ เรื่องกามคุณทั้งห้าเนี่ยเปรียบเหมือน ขี้โคลน ถ้าเราตกไปในขี้โคลนนี่ มันต้องมีที่เหนียวมันจะขึ้นได้ ถ้าไม่มีที่เหนียวชักก็เยอะถ้าเรายิ่งจมเหมือนคนไม่อาศัยพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาเป็นที่หน่วงเหนี่ยวจิตใจของเราจะ ดึงเรา จะช่วยเราขึ้นออกจากขี้โคลนเพราะนั้นจึงเอาพุทธศาสนาเป็นหลักใจ พระพุทธศาสนารวมลงมาก็คือความรู้ความสงบเท่านั้นไม่มีอย่างอื่น เพราะนั้นบางครั้งเรานั่งไปเราก็ นึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ เพราะว่านึกถึงพระนิพพานเนี่ยเรียกว่าน้อมจิตสู่พระนิพพานเป็นอารมณ์เราน้อมจิตเข้าสู่ความไม่ปรุงแต่ง น้อมจิตเข้าสู่ในความโปร่งความว่าง สัก3 วินาที1 นาทีอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ของเราละ เพราะฉะนั้นน้อมจิตของเราสู่ความโปร่งความว่างความไม่ปรุงไม่แต่ง เพียงแค่ทำจิตของเราไม่ให้ถูกปรุงแต่งเท่านั้นความตั้งใจของเราไว้อย่างไรก็จะสำเร็จหมด ไม่ว่าเราจะตั้งใจ ไปทางฌานไปทางอภิญญามันก็เป็นไปได้ คือตั้งใจจะให้ไปทางวิปัสสนาเห็นความเกิดดับของรูปนาม อันนี้ก็ ยิ่งไปได้ไว เราก้าวเดินก้าวเดินไปนี่อย่างน้อยบางครั้งยังดีกว่าเราไป เสียเวลากับความรู้สึกนึกคิดที่มันไร้สาระ